สวัสดีค่ะโค้ชพราวนะคะ วันนี้อยากจะมาแชร์แบ่งปันนะคะ หลังจากที่ว่าจูนไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกว่าว้าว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 นะคะโค้ชทุกๆด้านเลยค่ะ มันทุกๆด้าน มีความสุขมากขึ้นนะคะ ใช้ชีวิตแบบ ง่ายโฟสบายมากขึ้น มันหัวเราะง่ายขึ้นนะคะโค้ชพอเรา หัวเราะง่ายขึ้น เรามีความสุขมากขึ้น มันก็ดึงดูดเงินเข้ามา จากทุกทิศทุกทาง เพราะว่าเหมือนกับเราที่เราได้ไปเรียนหรือเราฟังโค้ชพูดเนี่ยว่าเราจะต้องมีสภาวะสุขสนุกเบิกบานก่อน มันถึงจะ ดึงพลังเงินพลังด้านต่างๆเข้ามา แต่ณตอน นั้นนะคะ ตอนที่ยังไม่จูนเรายังเข้าไม่ถึง มันก็ยังมีเสียงค้านกับตัวเองว่า ก็คือมันเจอความท้าทายตรงหน้า มันจะยิ้มออกมาได้ยังไงอ่ะ มันจะยังสนุกเบิกบานได้ยังไงอะค่ะ แต่จะบอกเลยว่าพอได้จูน มันเหมือนมันปลดล็อกตรงนั้น มันทำให้ทุกวันเนี้ย หัวเราะได้ง่ายขึ้น ยิ้มง่ายขึ้น แล้วก็พอเจอความท้าทายต่างๆเนี่ย ก็จะเปลี่ยนมุมมองทันทีว่า ข้อดีจากความท้าทายตรงนี้คืออะไร แล้วก็จะบอกตัวเองว่ามันต้องมีทางออก พอเราพูดถึงทางออก มันจะมีทางออกมาหาเรา แล้วก็ ขอบคุณความโชคดีต่างๆที่เข้ามาระหว่างวัน ขับรถไปเจอถนนโล่งโปร่งสบายก็แบบโชคดีจังเลยอะพอเราโฟกัสแต่คำว่าโชคดี เราจะเจอเข้ามามันยิ่งขยายอะโค้ชมันเป็นจริงๆอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้จิตตกหรือคิดลบเหมือนแต่ก่อน จะบอกเลยว่าตั้งแต่ โรงเรียนคอร์ส30 วัน เขาจะช่วยฝึกเรา ฝึกให้เรา ปฏิบัติ และสามารถนำไปใช้จริง ในงานในที่ทำงานเราได้ ในสถานการณ์ต่างๆได้ แล้วทีนี้พอยิ่งตัดสินใจลงจูนเนี่ย มันยิ่งช่วยมากขึ้น มันเร็วขึ้นนะคะโค้ชมันเร็วมากขึ้น มันเข้าถึงความรักมากขึ้น ระหว่างวัน เราอวยพรให้แต่ทุกคนมีความสุข ในขณะที่เราว่างนะคะ แต่ถ้าทำงานอยู่ก็จะมีสติสมาธิในการทำงาน คือมันเหมือนกับเรานิ่งขึ้นทำงานออกมาได้ดีขึ้น งานผิดพลาดน้อยลง เพราะเรามีสติ สมาธิกับตัวเองนะคะ แล้วก็สามารถดึงดูดเงินเข้ามาได้ อันนี้คือแบบว่า ปาฏิหาริย์จริงๆ แล้วก็มีเงินเข้ามาจากหลายช่องทาง เนี่ยอย่างงานนะคะ โค้ชที่เห็นคืองานเนี่ย ถ้าปกติเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย คือมีโอแล้วแต่ปีนี้ไม่มีโอ พอหลังจากที่จูนไปอะค่ะโค้ชเชื่อไหมคะว่าหัวหน้าเปิดโอ4 เดือนรวดค่ะ ตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา4 เดือนรวดให้ทำโอ มันว้าวมากๆดีใจมากๆคือแบบเราไม่คิดว่ามันจะมีโอแล้วไงคะแล้วเราคิดว่าถ้ามีโอก็คงแค่เดือนเดียวอะ แต่มันผิดคาดมันเหมือนกับที่โค้ชบอกเลยว่าอย่าไปสนทางมาของเงินแต่ให้เราอะโฟกัส ในเป้าหมายของเราอย่าสั่นคลอนเราทุกคนอะคือสำเร็จมีพร้อมทุกอย่างตามที่เราคิดแล้วเพียงแต่เราจะเดินไปตามเส้นทางนั้นได้อย่างไงอะตอนเนี้ยตัวเองอะไปแตะที่ความสำเร็จแล้วไปแตะภาพนั้นแล้ว ซึ่งแต่ก่อนอะทำไม่ได้มันไม่อินคือสมองเรายังค้านกับความเป็นจริงอยู่ว่าเราไม่ได้สำเร็จอย่างนั้นอะแล้วเธอจะมามีความสุขกับมันได้ยังไงอะ แต่พอจูนนะคะโค้ชมันไปแตะจริงๆมันไปแตะความสำเร็จตรงนั้นน่ะว่าฉันเป็นแล้วได้รับแล้วและระหว่างทางฉันจะเก็บเกี่ยวความสุขมันให้มันมีความสุขทุกๆวันที่ฉันจะเดินไปเพราะฉันเชื่อมั่นมั่นใจว่าฉันสำเร็จแล้ว จนเราก็ยังแปลกใจตัวเองว่าทำไมเราหัวเราะได้ง่ายจังเลยอะ ทำไมเรามีความสุขเราให้ความรักผู้คนออกไปอะค่ะโค้ชหวังดีปรารถนาดีกับเขาด้วยความจริงใจสุดใจสุดหัวใจ มันก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้นะคะโค้ชเพราะว่าก่อนที่จะจูนอะมันเหมือนคนเราก็ยังมีอารมณ์โกรธเกลียดอิจฉาริษยา น้อยเนื้อต่ำใจอะไรอยู่แล้ว แต่พอมาจูนอะสภาวะเหล่านั้นอะมันหายไปแต่รู้ไหมรู้นะคะบางทีอะตัวเองก็มีสภาวะที่โกรธเกลียด อิจฉาริษยาน้อยใจแต่มันรู้เร็วขึ้นแล้วมันสามารถที่จะหายไปแวบเร็วขึ้นเหมือนกันแล้วเราก็ไปโฟกัสสิ่งที่เป็นไปได้ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงตึงกลัวการขายมากค่ะโค้ชตอนก่อนที่จะมาจูนก่อนที่จะมาเรียนคอร์ส30วันด้วยซ้ำได้ขายออนไลน์แบรนด์ยี่ห้อนึงแต่เราไม่ประสบความสำเร็จเพราะเรารู้เลยว่าสภาวะจิตตั้งต้นตอนนั้นที่เรา ลงไปขายอะ ความขาดแคลนคือเราโฟกัสที่เงินเกินไป โฟกัสที่ความอยากได้อยากมีอยากรวยเราไม่ได้ให้พลังความรักลงไปอะค่ะโค้ชเราจึงล้มเหลว แต่พอหลังจากที่เรามาเรียนนะคะแล้วเรามาจูนนะคะมันมีการขายซึ่งตัวหนึ่งเราสนใจมากแต่คราวนี้เราคิดขึ้นเรามีสติคิด แล้วเราก็ถามตัวเองแล้วให้พ่อนำ ถามตัวเองว่าตัวนี้ที่เธอจะขายเนี่ยเธอชอบไหม ถ้าเธอชอบเธอก็ทำคำตอบก็คือเราชอบเรารักแล้วโค้ชเชื่อไหมคะว่า พอสภาวะจิตที่เราตั้งต้นมันเปลี่ยนใหม่คือเราให้ความรักให้คุณค่าให้ความจริงใจให้ความใส่ใจให้ โดยที่ไม่ใช่ว่าอยากได้เงินเขาผลที่ feedback ที่มันกลับมาพอเราโพสต์ลงไปลูกค้า เพื่อน ที่อยู่ในเฟซต่างก็ทักกลับมาว่าสนใจมันเป็นยังไงมันอะไร เราให้คำอธิบายเขาไป ด้วยความรัก นี่คือความรักจริงๆอ่ะ พอเราโพสต์ขายไปเราก็ขายได้อะค่ะโค้ชขายได้ แต่ว่ามันก็มีบางวันที่ขายไม่ได้ แต่เราไม่ได้จิตตก เราไม่ได้จิตตกเหมือนแต่ก่อน ตอนนี้ก็เลยทำแบบมีความสุขคือให้ มันมีอีกอย่างนึงที่วันนั้นเอาของไปขายที่ทำงานนะคะโค้ชเรารู้เลยว่าพลังความรักมันเป็นแบบนี้นี่เอง พอเราเอาเข้าไปขายอ่ะ เรายังไม่ทันจะได้ขายน้องอีกคนนึง เขาก็มาช่วยเสนอขายให้เราเอาไปขายให้เราโดยที่เราไม่ ได้ลงแรงอะไรเลย เขาเข้ามาแบบมาขายให้เรา แล้วก็พี่อีกคนนึงเอาของมาให้เรา โดยที่เราได้ยินหลายๆคนว่าพี่คนนี้แกจะหน้าบูด อย่าไปคุยกับแกนะ แกเป็นคนเรื่องมากนู่นนี่นั่น แต่ที่เราสัมผัสแกก็คือแกน่ารัก แต่ว่า วันนั้นน่ะแกเอาของมาให้เรา เราก็ขอบคุณแกไป เราก็เลยบอกโอ้ คือพอพลังงานเราตัวเราเปลี่ยนนะคะโค้ช คนรอบข้างเปลี่ยนจริงๆ พอเรามีความรัก นะคะ สุขสนุกเบิกบาน เราก็สามารถที่จะเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดเงินเข้ามาได้ จนคุณรับตั้งรับไม่ทันนะคะโค้ชมันคือเข้าถึงสภาวะ <laughs> มันคือเข้าถึงขนาดนั้นเลยอ่ะ มันคุ้มค่ามากกับการที่แบบโอ้โหได้จูนนะคะโค้ชซึ่งก่อนจูนเนี่ย มันเหมือนกับเราก็คิดนะว่า มันจะได้หรือเปล่า เราเห็นคนอื่นจูนเนี่ย ทุกคนน่ะจะมีแววตาที่เปล่งประกาย มีคำพูด มีความคิด ที่เชื่อมั่นมั่นใจมากขึ้น พอเราได้จูนแล้วมัน ได้สภาวะนั้นจริงๆอะค่ะโค้ชมันได้รู้คำตอบในสิ่งที่เราติดค้างทุกตัวได้อะแล้วเราบอกตัวเองเลยว่านับแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย คือชีวิตฉันเนี่ยจะมีแต่ขาขึ้นตลอดกาลชีวิตฉันดีขึ้นทุกทิศทุกทางเงินจะเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทางฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินดึงดูดสิ่งดีๆผู้คนดีๆงานดีๆเข้ามาสู่ตัวฉันมันเชื่อแบบสุดใจอะค่ะโค้ชคือแต่ก่อนตัวเองก็เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจอะก่อนที่จะมาจูนนะไม่มีความมั่นใจเลยอะขี้ลังเลสงสัยขี้น้อยใจ ไม่กล้าสารพัดนะคะพอเราได้ปลดล็อกสิ่งเหล่านั้นไปอะ ตอนนี้เรามีแต่คำว่า เชื่อมั่นศรัทธาไว้วางใจฉันทำได้ มันก้องอยู่ในหัวค่ะโค้ช ฉันทำได้คนอื่นทำได้ฉันก็ต้องทำได้ มันมีหนทางมาสำหรับฉันก็ต้องขอบคุณโค้ช มากๆที่ช่วยแบบ ปลดล็อกทุกอย่างออกไปจากตัวเองอะค่ะมันเหมือนตื่นเหมือนคนที่งัวเงียแต่ตอนนี้มันตื่นนะคะ ตื่นขึ้นมาด้วยพลังแห่งความรักพลังแห่งความเชื่อมั่นพลังความศรัทธาพลัง แห่งความไว้วางใจตัวเอง การจูนมันคุ้มเกินคุ้มอะค่ะโค้ชขอบคุณพระบิดาที่นำทางลูกให้ได้มาเจอโค้ชแล้วก็ขอบคุณตัวเองขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ